มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดงานครบรอบ หนึ่ง ปีอาคารใหม่ คณะวิทยาการจัดการ ภายใต้โครงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก สู่ความเข้มแข็งของชุมชน และโครงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก สู่การประกอบการแบบมืออาชีพ ณ ลานอเนกประสงค์ อาคาร สิบเก้า คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
งานในวันนี้นะคะก็คือ หลักๆเลยก็คือเป็นการเป็นโครงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก
ในส่วนนี้ ในส่วนของนักศึกษานะคะเข้าไปพัฒนา
สู่ความเข้มแข็งของชุมชน
ใดคะให้กับ
และก็เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเช่นกันแต่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ความมั่นคงของชุมชน ซึ่งเด็กปีสี่ทั้งหมด ก็มีวิสาหกิจทั้งวิสาหกิจทั้งสหกรณ์เราได้เข้าลงไปพัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านผลิตภัณฑ์ ด้าน คิว อาร์ ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายเพื่อให้ชุมชนหรือว่าวิสาหกิจหรือสหกรณ์ได้มีการ มีได้มีช่องทางการจัดจำหน่ายมากขึ้นนะครับ ประจวบ ด้วย วันนี้เป็นวันครบรอบในการ ตึกใหม่ของจะพูดยังไงตึกใหม่ของวิทยาของตึกคณะวิทยาการจัดการครบรอบหนึ่งปีก็เลยเป็นการจัดพร้อมกันเลยใช่ครับสินค้าทั้งหมดจะมาทั้งหมดสี่จังหวัดนะครับจะมีพังงาตรัง กระบี่แล้วก็ภูเก็ตนะครับก็มีทั้งหมดสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดวิสาหกิจด้วยกันรวมทั้งสหกรณ์ด้วยกันนะครับ งานงานในวันนี้จะมีทั้งหมดสองวันวันนี้และพรุ่งนี้นะครับผมนี้ก็จะเป็นเต็มวันเหมือนเดิมครับตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยจะบอกว่าคัดเลือกยังไงจะบอกว่า เราอย่างที่ผมได้แจ้งไปตั้งแต่แรกคือเราเป็นการพัฒนาเราจะเลือกวิสาหกิจที่อยู่ในระดับต้น เพื่อที่จะให้นักศึกษาเข้าไปทำโครงการและพัฒนาให้เขาขึ้นมาอยู่ในอีกระดับหนึ่งครับผม ไม่ว่าจะเป็นด้านการตลาดด้านผลิตภัณฑ์หรือหรือด้านช่องทางการจัดจำหน่ายก็ตาม
โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ภาคเสาร์อาทิตย์ เป็นผู้ดำเนินโครงการ ก่อให้เกิดรายได้ในชุมชน สู่รากฐานที่มั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นของคนในชุมชนด้วย ซึ่งภายในงานนะคะจะมีการแสดงสินค้าจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน จากจังหวัดภูเก็ต จังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ และก็จังหวัดตรังค่ะ